ช่วงซอฟต์พาวเวอร์พาไปร้อยแรง ยามเช้ากับยำหย่านัด
<chuckles>
หรือว่ายำสับปะรด
ครับ
เป็นเมนูอาหารที่ถ่ายทอดสูตรจากรุ่นสู่รุ่นของจังหวัดภูเก็ต ถูกเลือกเป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดนะคะ พร้อมที่จะผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดต่อไปค่ะ เมื่อวานนี้ที่ทำการวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านเคียนตำบลเทพกระษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต มีการสาธิตวิธีการทำเมนูยำหย่านัด เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงของดีของอร่อยของจังหวัดภูเก็ตค่ะ หลังจากที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต ได้เลือกให้เมนูยำหย่านัด เป็นเมนูอาหารถิ่นของจังหวัดภูเก็ต ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ของจังหวัด เรียกว่าปลุกชีพขึ้นมา เสิร์ฟบนโต๊ะกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับยำหย่านัดหรือว่ายำสับปะรด เป็นเมนูที่อยู่คู่ครัวชาวภูเก็ตมายาวนานแล้วนะคะ ได้รับการถ่ายทอดสูตรจากรุ่นสู่รุ่น อีกทั้งวัตถุดิบก็หาง่ายมาก อาศัยของที่มีอยู่รอบตัวเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เป็นภูเก็ตแท้ๆ มีอะไรบ้าง สับปะรดหรือว่าหย่านัด บ้านเราเรียกบักนัดเนาะ
อา บักนัดภาคอีสานน่ะบักนัดครับ
คนอีสานค่ะ แล้วก็มีผลไม้ประจำจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับ จี ไอ มายำกับกะปิหรือว่าเคยนั่นเอง
เออนี่เขาดัง สับปะรดภูเก็ต
ใช่ มีหอมแดงมีพริกล้วนแล้วแต่เป็นพืชสมุนไพรที่หาได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็มีถั่วเพิ่มโปรตีน
ครับ อืม
เมื่อยำเสร็จแล้วก็ส่งกลิ่นหอมชวนรับประทานกันเลยล่ะค่ะ